นะ นะมะอัจฉะอุระอังกุนะมะอุอะยะอุนะมะสเจนะเมสจะนะมะวะกะนะโมโหตุ อุอากัสสะ อุอา
ดูแล้วสง่ามากครับทุกคนนะครับ น่าศรัทธามาก นะครับเพราะว่า
เป็นประจำนะครับ
มีอาการ
ได้ตั้งแต่เด็กตัวเราเองเป็นคนตรงชอบความยุติธรรม
เอ่อเขาเรียกอะไรนะ นิ่งมากนะครับ
ตัวเราเองเป็นคนที่เสียสละมีแต่อยากจะให้คนอื่น
ไม่ไปไหน คน ล้อมเต็มก็ยังไม่ไปไหน
ตัวเราเองเป็นคนไม่ยึดติดอะไรด้วยซ้ำ
นะครับ
ขนาดนั้นเลยนะ
แชร์ขึ้นหน้าเฟซนะครับเป็นบุญบารมีครับพี่น้อง
คือเหมือนปู่นะ
นะครับเหมือนบริวารของปู่หรือว่าเป็นปู่เราก็ไม่รู้
เมตตามุทิตาอุเบกขา
นะครับ แต่เรามีศรัทธาครับ
เมตตาบาร
ศรัทธามีบารมีเกิดครับที่ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์คำชะโนด นะครับ
มีจะรวยก็รวย
บารมีสิบ
มีจะรวยก็รวย และฝ่ายหญิงนั้นในอดีตชาติเขาเป็นบุตรสาวเศรษฐีเพราะเขาพยายามงดทานพวกเนื้อสัตว์นะ
ผมเรื่องนี้ผมเพิ่งพูดเลยว่ากินเจก่อนมา
นะ ก็เป็นบุตรสาวเศรษฐี แล้วผม ตัวเราเอง
สาธุครับผม
ตัวเราเองเคยเป็น
นะครับเกิดมานะครับเนาะนะครับสามสิบเก้าปีนี้ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อครับพี่น้องจับงูมาเป็นพันตัว
อ่า เคยเป็นบุตรของพญานาค
นะครับ ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ
ตัวเราเอง เคยเป็นบุตรพญานาค นะครับ แล้วก็เป็นเคยเป็น
นะครับเป็นเรื่องเล่าที่
ทหาร
เป็น
เคยเป็น เคยเป็นทหารเป็นเจ้าเมืองอ่าลักษณะลักษณะเป็นทหารใหญ่
เอาผู้ใดเกิดมา ผมก็ว่าเพิ่งเคยเห็นคือกันนี่แหละครับ
ยศสูงเป็นอมาตย์เป็นอย่างเงี้ย นะครับปุโรหิตอย่างเงี้ยลักษณะอย่างนั้น เลยมีความที่
นะครับสาธุสาธุครับ
ตรงรักเกียรติถือสัจจะถือความมุ่งมั่น ทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำลักษณะนี้ให้คือให้ลักษณะ ตัวเรา
นี่นะครับทุกคน
เห็นไหมสังเกตตัวเรานิสัยห้าเปอร์เซ็นต์มันจะมาจากธาตุ
แชร์
ตัวนี้เวลาเขานอนเขาจะฝัน
แชร์เพื่อให้คนอื่นได้เห็นได้ดู ได้เห็นบารมี
เหมือนคนกอดหมอน
ของปู่ศรีสุโธของเรานะครับ
แล้วก็ ถ้าเวลาไปเจอพวกนายสำเภา
ที่ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คำชะโนด
นะ ลงไปอีก
นะครับบ้านโนนเมือง
เขาเป็นบุตร
ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
เศรษฐีนายสำเภา เขาจึงชอบใช้
ผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับทุกคน นะครับผมจับงูมาเป็นร้อยๆตัวงูเขียวก็จับมา
อาจารย์ทายตรงไหม
มากนะครับแต่ก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิต
อาจารย์ ให้ลึกกว่า
นะครับ
ธรรมดา นี่คืออาจารย์
สาธุนะครับสาธุนะครับ
เมื่อสมัยสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ขึ้นหน้าเฟซใครขอให้ประสบความสำเร็จขอให้ร่ำร่ำรวยๆปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคนนะครับ
ตอนนี้หกสิบห้า
นะครับ
ลูกแก้วนี่เราไปไว้ที่ไหน
แชร์แผ่บารมี
เอาไว้ที่บ้านตลอดถ้าเรามีต่อไปจะมีหิ้งพระใหญ่ที่บ้านอุ้ยมีแล้วครับนั่นแหละ
ให้ คนที่ ไม่เคยเห็น
มีครบทุกอย่างเลยครับ
ได้เห็น เราก็จะได้บุญได้กุศลไปด้วยนะครับ
เขาจะมีหิ้งพระใหญ่มาก แล้วเขาจะสวดมนต์อยู่ตรงนั้นประจำแล้วเขาจะเหมือนเขามีความสุขอยู่กับตรงนั้นด้วย
ใช่ครับผมอยาก
อาจารย์พูดตรงไหม อาจารย์ไม่เลือกตั้ง แต่เหมือนดวงชะตาเราเป็นเรื่องคุณกันมา เคยบอกเคยกล่าวกันมาเคยเคารพบูชากันมา
นี่นะครับทุกคน ไม่ไปไหนเลยนะครับ
ตัวเราเนี่ย
ดู
เข้ามาเวลาอาจารย์ทายอะไรเนี่ยเราจะขนลุก
แล้ว ก็คือแบบ
และต่อไป
ดูคนเต็มไปหมดแล้วเนี่ย ก็ก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ก็คือเราอยู่ดูแบบ
ลูกน้อง
ใกล้ชิดเลยนะครับ
ถูกต้อง วันนี้
นะครับสวัสดีครับ
อาจารย์ก็ได้บอกว่า
ได้ครับผม
ตัวเราเองเมื่อได้สิ่งที่เป็นมงคลทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ ที่จริงเนี่ยรู้ไหม เขาให้เราเนี่ย เหมือน
นี่ครับไม่ยอมไปไหนเลยครับอยู่บนหัวเลยนะครับ
สะดุด
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
เหมือนเขาจะเขาจะทำแต่เขาทำอะไรเราไม่ได้รู้ป่ะ
นะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ทำอะไรเรา
พอดี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปนะครับขอโทษ
บุญ
นิดนึงนะครับ
บารมี
ก็
ไม่เอาขวาน
นี่นะครับ ก็คือเราอยู่ชิดใกล้ชิดเลยนะครับท่านก็ไม่ไปไหน นะครับ
อาจารย์รู้ได้ไง
มาให้คนเห็น คือสิอยากให้เห็นอีหลีเนาะ เมียนบารมีแม่
ตอนนี้อยู่ในวัดคำชะโนด อยู่ในคำชะโนดเลยนะครับ
ป้าจะเป็นคนโชว์ให้เบิ่งเนาะ
ตก
แพ้ภัยแพ้บารมีเรา
สาธุโอ
ตก้
ย
เขาเรียก
ตกลงมาจากต้นไม้ใหญ่
เขาเรียกว่าแพ้บารมีเราหมดเลยคือแพ้ภัยกันเองอ่ะ
สูงๆเลยนะครับมาโดนแขน มาโดนมือโดนแขนของอ่า
เราแพ้
อ่าของคุณแม่นางนะครับเสร็จแล้วแม่นางก็สะบัดออกนะครับตกใจนึกว่าอะไรนะครับพอตกลงมาอยู่พื้น
อยากให้เห็นอีหลีเนาะ
นะครับค่อยสังเกตสังเกตเห็น
ลุกเลยอาจารย์ครับ
นะครับ
ก็คือเราสร้างบารมีเรามา
ดูนะครับ
แล้วให้
คือไม่ไปไหนไม่ยอมไปไหนเลยนะครับ
ขอให้ผ่านที่เลขร้ายให้กิจการของเราสมบูรณ์ แค่นั้นพอทีนี้มันจะมาเอง
ขึ้นหน้าเฟซใครขอให้
โอเคสรุปแค่นี้
บุญบารมี
สบาย
ขอให้เปิด
เสียสละเสียสละ เสียสละขอใกล้อีกนิดนึง
ดวงของหนู
เปิดทรัพย์เปิดบารมี นะครับทุกคน
ก็ เป็นคนที่หาเขายังไม่อยากจะถึงอยากจะจำทุกอย่างมันอยู่กับเรา
นี่ให้เห็นความสง่าความ
โอเคครับ อันนี้ให้อาจารย์หมดเลยเลย โอ้ยอ่ะให้รวยให้รวยให้รวยครับ ดีใจที่ลูกศิษย์ลูกหามาดูดวงให้ตังค์เป็นพัน
ป้าเพิ่นก็โชว์ค่ะแท้เนาะ
ปูเด้อค่ะ
แม่นผู้ใดมามื้อนี้ได้เห็นก็จะเป็นบุญตาบุญบารมีค่ะ นะคะคุณหนาบ้านดุงอัปเดตเพิ่น คักคักอ้าวโชว์แบบนิ่งมากเลย
ครับ ตอนนี้เราอยู่ใกล้ชิดกับ งูที่มีรูปร่างคล้ายพญานาค
อ่า ดูดวงเข้ามา
มาก
ใช่
ได้เลย
เลยนะครับ
ที่สุดเลยเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ใน
บารมีปูเด้
จุดที่
อ
เอ้ยสมา
อาจารย์ธเนศนาสังสีโม
อ่าคนลงมาให้เห็นนะโอ้ยยังเป็นโชคดียังเป็น
นะครับ
ผลประจำคำชะโนดบอกงี้
มาเหมือนนี้สิเด้อพ่อเด้
โหนประจำคำชะโนดนะครับ
อ
ครับ โชคดี
เห็นปูมื้อนี้คนลงมาเห็นมีหอด เอาเด้อเอา
อ่า วันที่สิบสอง
นี่นะครับขึ้นหน้าเฟซใครขอให้
สองพัน
จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำร่ำรวยๆ
โอ้ยตอนรับปีใหม่เนาะ
นะครับ
เดือนสุดท้ายของปี
คุณแม่ที่
อ่าแล้วแฟนของเราเนี่ยคืออะไร
งูตกใส่แขนอายุห้าสิบหกปีนะครับ
ตัวเราเองเกิดสองพันห้าร้อยสาม
อ่านแล้ว
สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเกิดปีมะโรงนะปีมะโรงนี่คือตามพศเกิดโบราณถือว่า ปลายปีเถาะเถาะอย่าเถาะยังมะโรงนะครับ อ่าเถาะยังมะโรงแล้วก็เป็นคนที่อยู่ใน อ่าวันที่สิบสองกุมภานะครับเพราะปีปีใหม่ไทยมันอยู่ในสงกรานต์
อุ้ยหางเพิ่น โชว์โดนหลายเมื่อยบ่
อ่าเราก็เลยกลายเป็นคนปีเถาะแต่มาใช้พศปีมะโรงก็เลยลูกครึ่งครึ่งกระต่ายขึ้นมะโรงมะโรงก็คือพญานาค
ปูจ๋าปูจ๋า ปูจ๋า ปูอุ้ยโชว์มากเลย
ปัจจุบันนี้ตัวเราเองอายุก็ สามสิบสี่ย่างเข้าสามสิบห้าตอนนี้ย่างสามห้าเลยนะ สามสิบสี่เต็ม
นะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัด
ย่างสาม อ่า
คำชะโนดนะครับอยู่คำชะโนดนะครับ
ดวงเศรษฐี
อยู่ในคำชะโนดนะครับอันนี้เป็นพื้นที่ของในคำชะโนด
ดวงเศรษฐีห้าหกก็คือดวงเลขห้าและเลขหกดวงในโลกนี้มีอยู่เจ็ดดวงหนึ่งกำพร้าสองนักภาษาสามดวงนักโบราณสี่ดวงเจ้าสำราญห้าดวงเศรษฐีห้าคือดวงนี้
สวัสดีครับ
หกดวงวิชาการคือนี้ เขาเรียกว่าปีเถาะและปีมะโรงก็คือดวงเศรษฐีเสริมดวงวิชาการ ห้าหก เจ็ดหนึ่ง
เครื่องเดียวก็พอ
สอง สามสี่ทางข้างบนนี้ก็คืออัฐิคือขุมทรัพย์ของเรา
กำลังเบิงได้นี่ก็เลยมา
ขุมทรัพย์ของเรา
ครับ
พญานาค
นี่
กำลังกำลังเบิงกันเลยมา
เห็นไหม พระอย่างเงี้ยเห็นไหมปู่ศรีสุโธมา
นี่คือแฟนเพจนะครับที่ พากันหลั่งไหลเข้ามาดู
มาประทาน
บารมีดู
แล้วก็นำแผ่นดวงเราไปที่
ปาฏิหาริย์ที่เกิดจาก
อยู่บนวิหารนี้โบสถ์นี้นะครับแผ่นดวงเรา
งูที่มีหงอนคล้ายพญานาคนะครับ
แผ่นดวง
ก็เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่อายุสามสิบเก้าปีก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ
ต้องมาลง
ผมก็เชื่อว่าในนี้ก็เพิ่งเคยเห็นกันทุกคนใช่ไหมครับ
เศรษฐีก็ นะครับ สามสิบห้าของเรามันไปตกนี้ เห็นไหมมันไปตกนี้ เห็นไหมครับ ให้เอาให้เอา คือสามสิบห้าในถือนี่ นะครับเมื่อตกตำแหน่งนี้นำแผ่นดวงนี้ ต้องมาลงดวงเศรษฐีอย่างนี้ นะครับ คือเหมือนเราตกลงไปในครัวเราขึ้นมาอาบน้ำเมื่อเอาไปไว้ปางหน้าปกก็คือปกปักรักษาอุ้มดวงขึ้นนี่คือเหตุผลที่เรานะ ไม่ได้ก็ต้องดู แผ่นทองนี้ก็คือ เอาที่นี่เอาที่นี่ได้ นะ
ปูเอ้ยสาธุเด้อ
ทีนี้มาดูซิว่าเราขึ้นแรมเท่าไหร่
โชว์
สองพันห้าร้อยสามสิบ
คนน่ะเพิ่นโชว์
สามสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเดือน กุมภา วันที่สิบสอง วันศุกร์แรมสิบค่ำเดือนสาม ศุกร์แรมสิบค่ำเดือนสาม หกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้า เวลานี้ตัวเราเองจึงถึงเรื่อง
อ่าเพิ่นอยู่นี่ล่ะเพิ่นอัน
ติดการงานและ
บอกให้เพิ่
ตกลงมาตก
การเดินทาง
นฟังเนี่ย
ตกลงมา
เพิ่น
และกังวล
จากต้นไม้ครับ
ตกแม่เพิ่นตกลงมาจากต้นไม้
เรื่องของ อ่าการเดินทาง
เพิ่นหนีแล้วค่ะอันนี้มีหงอนพร้อมแม่จะแม่นเป็นบุญตา
และเป็นห่วงเรื่องติดการงาน นะครับเป็นไหมเป็นอย่างนั้นไหม อ่า
เป็นยังไงคะเกี่ยวกับการงาน
สามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองตอนนี้เราทำอะไรล่ะ
ไปแล้วเพิ่นไปแล้ว
ค้าขายนะเดี๋ยวอาจารย์ไล่
ค่ะ เปลี่ยนกัน
ดู
นะครับสลับกันเข้ามานะครับทุกคน
เปลี่ยนกันเข้าไป
นะครับ
หนึ่ง
ได้ชมบารมีได้ชมความงดงามของเพิ่น
เกิดมาเกิดมาเนาะ
นะครับ ครับ
สาม สามสิบ สิบสอง สิบห้า
โทษนะจ๊ะเดี๋ยวหนูสิเอาต้นไม้ออกให้
ห้า
เด้อเดี๋ยวเอาย้ายต้นไม้ออกให้ก่อนเด้อ
สามห้าสามห้า
โทษเด้อค่ะเด้อ
หก คิดเรื่องงานบ้านที่อยู่อาศัยตัวเราเอง ในเลขสองและแฟนและคนรัก
โอ้จ้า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 
อ่าวันศุกร์ จึงกังวลเรื่องบางสิ่งบางอย่างเรื่องของ
อ๋อเพิ่นมัดไม้เดี๋ยว
อ่าการงานการเงินและความรักและที่อยู่อาศัย
ไหวอยู่เพิ่นมัดไว้เอาแก้วออกก่อน
ดวงดาวที่เสวยอายุในช่วงนี้ อายุของเราสามสิบห้าปีสามสิบห้าปีจันทร์เสวยอายุพฤหัสเข้ามาแทรกสองปีเจ็ดเดือน
ไม่ยอมไปไหนเลยนะครับ
ยี่สิบวัน
นิ่งเลย
จึงส่งผลให้เหมือน
นิ่งมาก
อ่ากังวลวิตกจริตคิดมากกลัวนู่นกลัวนี่เห็นไหม อ่าแปดสองสามสี่สามสองสามสามสี่สามสี่ห้า
ลงมาให้
สามสิบห้า รามิเดชตกเดช เดช เดชของเราไปอยู่ในตำแหน่งที่ตรงนี้ ก็อย่าคิดมากอย่ากังวลใจวิธีแก้ไขก็คือนำแผ่นดวงไปไว้เท่านั้น เป็นไหมคิดอย่างนี้ไหม
เอา
กังวล มันจะค่อยๆดีสำเร็จทุกอย่างเด่นดีหมดเลยนะครับถ้าเราไม่ทำมันก็เป็นแบบเหมือนเรากังวลอยู่แบบนี้ที่เราเดินทางมาขอพรขอบารมีไม่อยากให้ปัญหาเหล่านั้นมันเกิด
นะครับตอนนี้เราอยู่ที่คำชะโนดนะครับ
ที่เรามาเนี่ยด้านด้นมาเป้าหมายนี้
ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอบ้านดุง
มาขอตรงนี้หลวงปู่ก็มาให้พรแล้วก็อธิษฐาน
จังหวัดอุดรธานีนะครับ
แล้วนำแผ่นดวงไปไว้เหมือนอาจารย์เนี่ยบอกว่าให้นำแผ่นดวงไปไว้ จะชื่อไปเดสตรงนั้น ไม่ไม่อาจารย์ต้องสวดให้แผ่นนี้อาจารย์ซื้อมาห้าบาทเมื่อลงดวงเสร็จนี้ แล้วก็ล้างตรงนี้ ใช้ละห้าร้อยบาท
ก็แชร์ขึ้นหน้าเฟซใครขอให้
นี่คือเหตุผลแล้วเอาไว้เอาไว้วางหน้าแผ่นดวงนี้เหมือนปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเหมือนอุ้มบุญชะตาเราขึ้น
จงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนา
ไม่ให้มันมีปัญหาตรงนั้น
นะครับ
เพราะเวลานี้กังวลอยู่เรื่องเดียว
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เจองูแบบนี้นะครับผมจับงูมาก็ไม่
มันตรงไหมล่ะ
ไม่น้อยนะครับ เยอะ นะครับ
ได้บูชาเราต้องทำของคนนะไม่ใช่บูชาแต่ของเราคนเดียว
แต่ถ้า
อ๋อ
นะ
ดูดวง
นะ
จะดูดวง
อันนี้อันนี้เป็นแฟนใช่ไหม
มีลา
เป็นเพื่อนหมายถึงแฟนของเราน่ะ แฟนของเราเรามีแฟนไหม
ได้เอาเงินมา
ฮะ
มี
ถ้ามี มีปัญหากันเนี่ยต้องทำของเขาด้วยทำเราด้วยเขาด้วยใช่ไหมครับ นี่คือเหตุผลที่บอก เหมือนคนคนเดียวกันน่ะพูดง่ายๆมันก็คือถ้าสมมติว่าเราไปตกลงไปในโคลนเราไปไปโอบเขาเนี่ยถามว่าโคลนเราเลอะไหม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
โคลนที่ว่านั่นคือโคลนตรงนี้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
โคลนตรงนี้นี่นี่คือโคลน
เราอยู่ในดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ดินแดนพญานาคนะครับ
เราต้อง เปรียบเทียบอย่างนี้ แล้วมันถึงจะดีนะครับเอาเขียนชื่อให้อาจารย์
เราศรัทธาในพญานาคเพราะว่าเราเป็น
รับรองว่า นะครับ
ลูกหลานปู่ศรีสุโธนะครับ